สวัสดีนะครับเราก็จะมาติวกันต่อเลยนะครับในส่วนของระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 นะครับซึ่งพรบฉบับนี้ก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมปรับปรุงถึงฉบับล่าสุดแล้วนะครับก็คือฉบับที่ 8 มันก็จะไปตรงกับพ.ศ. 2553 นะครับเอกสารฉบับนี้นะครับผมได้แนบลิงก์ไว้แล้วนะครับให้ท่านดาวน์โหลดเองนะครับและเวลาติวนะครับ การติวครั้งนี้นะครับติวเพื่อสอบ นะครับผมจะไม่ติวเยินเยอะเหมือนอยู่ใน YouTube แล้วนะครับเพราะว่าผม พอติวเสร็จนะครับผมกลับมาทบทวนนะครับกลับมาดูและเห็นแนวข้อสอบเก่าจากหลายสนามสอบนะครับพบว่าที่ผมติวไปใน YouTube นะครับที่หลายๆคนได้ดูฟรีในช่อง YouTube ในระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยผมติวลึกจนเกินไปนะครับทีนี้การติวครั้งนี้นะครับผมจะติวแบบเจาะข้อสอบไม่เห็นเลยนะครับว่าจากที่ผมได้ไปสอบหลายๆสนามสอบข้อสอบมันออกประมาณไหนเรื่องบางเรื่องที่ไม่สมควรรู้เราก็ไม่ต้องรู้นะครับเพราะว่าเราติวเพื่อสอบ วัตถุประสงค์ของผมนะครับติวยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้ท่าน มีความรู้เพียงพอที่จะนำไปสอบณวันสอบในวันสอบโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะติวลงลึกไปที่รายละเอียดของพรบฉบับนี้นะครับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเรามาดูภาพรวมของพรบฉบับนี้ว่าเราจะติวเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ จดเลยนะครับผมไม่ได้ทำเป็นเอกสารไว้ให้นะครับ ภาพรวมของพรบฉบับนี้ที่เราจะติวกันนะครับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยเราเนี่ยปี34เนี่ยมันมีการแบ่งนะครับมันมีการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับ ตัวหนังสืออาจจะเล็กนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังและท่านก็จดตามเลยนะครับ มันแบ่ง ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆดังนี้นะครับก็จะมีส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งส่วนกลางเนี่ยมันก็จะได้แก่สำนักนายกรัฐมนตรี นะครับส่วนกลางเนี่ยมันก็จะมีสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระทรวงทบวงกรมแบบนี้เลยนะครับเวลาท่านจะจำไปสอบข้อสอบมันก็จะถามเลยนะครับถ้ามันจะถามมันถามว่า ข้อใดมิใช่การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางมันก็จะมีข้อสอบ ตัวหลอกข้ออื่นๆที่ไม่ใช่สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม นำมาหลอกเราในตัวเลือกนะครับซึ่งในสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมันยังมีส่วนราชการแยกย่อยออกไปอีกเดี๋ยวเราจะได้ติวกันในรายละเอียดต่อมานะครับส่วนภูมิภาค การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็จะได้แก่จังหวัดและก็อำเภอประเทศไทยมีกี่จังหวัดพี่อ้าวมีจังหวัดอุดรหนองคายสกล นนทบุรี ปราจีนบุรีอะไรก็แล้วแต่ 75 76 77 จังหวัดนะครับนี่คือจังหวัดมันเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค และในจังหวัดหนึ่งๆมันก็จะมีอยู่หลายอำเภอใช่ไหมครับมีอำเภอเมือง อำเภอหมากแข้งอำเภอโนนสูงอำเภอเพนก็แล้วแต่จังหวัดนั้นๆว่าจะมีอำเภออะไรบ้างเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะติวกันอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นเยี่ยงไร ส่วนสุดท้าย ที่ท่านจะไปสอบกันนะครับก็คือการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ถ้าถือตามพรบฉบับนี้นะครับถ้าถือตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยพรบฉบับนี้มันแบ่งการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นออกเป็นอบจ.เทศบาลสุขาภิบาลและอื่นๆนะครับถ้าถือตามพรบฉบับนี้แต่ถ้าถือตามความเป็นจริง ถ้าถือตามความเป็นจริงที่ติวเตอร์โย่งได้ติวให้การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมันก็จะมีอะไรครับ 1 อบจ. 2 เทศบาล 3 อบต. 4 กทม. 5 เมืองพัทยาใช่ไหมครับแต่ถ้าเราถือตามพรบฉบับนี้เวลาท่านไปตอบข้อสอบท่านต้องตอบแบบนี้นะครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ถ้าท่านไปตอบข้อสอบตอบตามระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี34เนี่ยท่านต้องตอบว่ามีอบจ.มีเทศบาลมีสุขาภิบาลและอื่นๆนะครับอื่นๆเนี่ยก็มีกทม.แล้วก็เมืองพัทยาใช่ไหมครับซึ่ง ไอ้สุขาภิบาลเนี่ยณปัจจุบัน เนี่ยมันไม่มีแล้วมันยกฐานะขึ้นไปเป็นเทศบาลจนหมดแล้วสุขาภิบาลเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับมันยกฐานะขึ้นไปเป็นเทศบาลจนหมดแล้วทั่วประเทศเวลาท่านขับรถไป เวลาท่านขับรถไปตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยหรือกลับภูมิลำเนาบ้านเกิดเงี้ยท่านเคยเห็นไหมล่ะสำนักงานสุขาภิบาลมันไม่มีตามข้างทางมันก็จะมีแต่อบต.ตามข้างทางมันก็จะมีแต่เทศบาลตามข้างทางมันก็จะมีแต่อบจ.ถูกต้องปะล่ะนะครับนี่คือภาพรวมของพรบฉบับนี้ทั้งฉบับที่เราจะติวกันนะครับส่วนรายละเอียดยิบยิบย่อยๆตามข้างทางเดี๋ยวผมจะพาเก็บแต้มนะครับเราติวเพื่อสอบนะครับผมจะติวไปด้วยแล้วก็วิเคราะห์แนวข้อสอบตามที่ผมเคยเห็นสนามสอบต่างๆที่ผมได้เคยไปสอบผมก็จะวิเคราะห์ไปพร้อมๆนะครับว่าเนี่ยถ้าแนวข้อสอบมันถามมันจะถามประมาณนี้นะเรื่องอย่างอื่นท่านไม่ต้องไปสนใจท่องแค่นี้จำแค่นี้พออะไรประมาณนี้นะครับ พรบฉบับนี้มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะลงลึกไปที่รายละเอียดเราเห็นภาพรวมแล้วเนาะว่ามันมีส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ทีนี้เรามาดูภาพ แนวทฤษฎีกันก่อนว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนแผ่นดินของไทยเนี่ยไอ้ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นที่ติวเตอร์หลายๆท่านติวกันเนี่ย เขาไม่ได้อธิบายลงลึกไปที่รายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่าไอ้ส่วนกลางนี่มันเป็นยังไงวะส่วนภูมิภาคนี้เป็นไงส่วนท้องถิ่นมันเป็นยังไงมีแต่พูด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 นะครับผมขอสรุปแบบนี้นะครับการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยเราเนี่ยตามที่ผมได้มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนนิติศาสตร์รามคำแหงนะครับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์นะครับวิชากฎหมายปกครองท่านก็ได้อธิบายผมขอสรุปนะครับผมไม่อธิบายลึกนะครับพอให้เห็นภาพรวมกว้างๆว่าการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยเนี่ย เรายึด แบบ ตามกฎหมายฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งมีนักปราชญ์คนหนึ่งนะครับชื่อมองเตสกิเออร์นะครับเขา แบ่ง ซึ่งเป็นนักปราชญ์ชาวฝรั่งเศสนะครับไทยเราเนี่ยไปก๊อปรูปแบบการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของเขามาของประเทศฝรั่งเศสมานะครับแต่ก๊อปมาไม่หมดนะครับคือเขาจัดการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเป็นส่วนกลางนะครับสมัยก่อนนะครับการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลางเนี่ย นี่คือหลักทฤษฎีนะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนกลางเนี่ย ใช้หลักการรวมอำนาจ นะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยส่วนกลางเนี่ย หลักทฤษฎีของมันคือใช้หลักการรวมอำนาจ หมายความว่าไงคุณโย่ง ทั้งอำนาจวินิจฉัยสั่งการไม่ว่าจะเป็นอำนาจทหาร นะครับอำนาจอธิปไตยอำนาจข้าราชการต่างๆข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนข้าราชการครูข้าราชการตำรวจอะไรต่างๆนะครับ เขา ให้อยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมดขึ้นตรงต่อส่วนกลางทั้งหมดพูดง่ายๆก็คืออำนาจทั้งหมดของประเทศนี่อยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับนี่ไงครับอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรม ซึ่งส่วนราชการเหล่านี้มันอยู่ที่กทมใช่ไหมครับกรุงเทพมหานคร ทีนี้นะครับมันเกิดปัญหาไงพี่สมมุติยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีใช่ไหมครับเผอิญว่าตรงนี้จังหวัดอุดรธานีปีนี้ปี 2559 เนี่ยเผอิญว่าน้ำท่วมหนักอุดรธานีน้ำท่วมหนักเลยนะครับทั้งจังหวัดทำยังไงดีทีนี้นะครับประชาชนประชากรเดือดร้อนมากเลยอุดรธานีสิไม่ใช่กทม น้ำท่วมข้าวยากหมากแพงข้าวก็ตายเนื่องจากน้ำท่วม ชาวไร่ชาวนาชาวบ้านก็ต้องหอบสังขารเพื่อมาขอความช่วยเหลือนั่งรถมาจากอุดรเนี่ยเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากส่วนกลางก็คือกรุงเทพมหานคร ก็เพราะอำนาจทั้งหมดอำนาจในการช่วยเหลืออำนาจในการวินิจฉัยสั่งการหรือจะเข้าไปช่วยเหลือพวก ประชาชนที่อยู่ในท้องที่มันอยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมดอยู่ที่กทมถ้าคุณมีปัญหาถ้าคุณเดือดร้อนไม่ว่าจังหวัดไหนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดหนองคายถ้าคุณมีปัญหาถ้าคุณเดือดร้อนในจังหวัดคุณ คุณไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณต้องหอบสังขารนะครับมาขอความช่วยเหลือจากกรุงเทพมาขอความช่วยเหลือจากนายกรัฐมนตรีมาขอความช่วยเหลือจากกระทรวงกระทรวงก็จะมีปลัดกระทรวงกระทรวงก็จะมี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับมาขอความช่วยเหลือจากกรม กรมก็มีลูกพี่ใหญ่ก็คือท่านอธิบดีใช่ไหมครับเสียเวลาไหมครับทันต่อเหตุการณ์ไหมครับไม่ทันใช่ไหมครับหรือ จังหวัดศรีสะเกษนะครับท้องไร่ท้องนาตามมันนอกสมมติเกิดไฟป่า ไหม้ป่าไปทั้งหมดนะครับ สมมตินะครับ เกิดไฟไหม้ป่าลามไหม้ไปถึงทุ่งข้าวเขาอย่างเงี้ยนะครับท้องไร่ท้องนาเนี่ย ข้าวกำลังออกรวงเลยกำลังสวยเลยพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวเกิดไฟไหม้ป่าอย่างเงี้ย ไร่นาเขาก็พังเสียหายใช่ไหมครับแทนที่จะมีรถดับเพลิงในจังหวัดเข้ามาวี่บอวี่บอแล้วก็เข้ามาฉีดน้ำแล้วก็เข้ามาดับเพลิงมันไม่มีอำนาจวินิจฉัยสั่งการรถดับเพลิงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมันอยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมด นะครับ หลักการรวมอำนาจนะครับอำนาจต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือในการดับเพลิงอำนาจวินิจฉัยสั่งการมันอยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมดอยู่ที่กรุงเทพทั้งหมดเลยจังหวัดอื่นๆเวลาเกิดความเดือดร้อนก็ทำอะไรไม่ได้ก็พูดตรงๆนะครับก็คือชิบหายนะครับในสมัยก่อน มองเตสซิเออร์ก็เลยบอกว่านะครับ มองเตสกิเออร์นะครับชื่อแกก็เลยบอกว่าอย่างเนี้ยนะครับส่วนกลางและจำเป็นจะต้องแบ่งอำนาจบางส่วนแล้วแหละ เป็นแบบนี้มันไม่ทันการมันไม่ทันกินนะครับหรือพูดง่ายๆมันไม่ทันแดกแน่นอนนะครับ เวลาเกิดปัญหาเกิดความเดือดร้อนแก่ชาวไร่ท้องนาตามต่างจังหวัด นะครับประเทศไทยเรามีตั้ง76 77 จังหวัดจะมารอพึ่งในส่วนกลางอย่างเงี้ยเพื่อรอให้นายกรัฐมนตรีเพื่อรอให้ปลัดกระทรวงเพื่อรอให้ท่านอธิบดีวินิจฉัยสั่งการเนี่ยไม่ทันการนะครับเขาเลยบอกว่าควรจะมีการแบ่งอำนาจดังนั้นมันจึงเกิดมีการปกครองแบบไหนครับส่วนภูมิภาคเกิดขึ้น โอ้ลายมือนี่สุดยอด การปกครองการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบบส่วนภูมิภาคที่มีจังหวัดอำเภอเนี่ยเขาใช้หลักการ แบ่งอำนาจ ก็คือแบ่งอำนาจวินิจฉัยส่วนกลางนะ แบ่งอำนาจ วินิจฉัยสั่งการจากส่วนกลางบางส่วน แบ่งให้กับส่วนภูมิภาคแบ่งกับให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดแบ่งให้กับนายอำเภอเพื่อไปใช้เพื่อไปปกครองเพื่อไปตัดสินใจตามจังหวัดต่างๆเห็นไหมครับ ส่วนกลางก็ส่งผู้ว่าราชการจังหวัดไปส่งนายอำเภอไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย เห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยเห็นไหมครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็จะมีจังหวัด ลูกพี่ใหญ่ในจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็ยังมีอำเภอลูกพี่ใหญ่ในอำเภอก็คือนายอำเภอเห็นไหมครับก็ส่งไปช่วยงานก็ส่งไปช่วยตัดสินใจยกตัวอย่างเช่นจังหวัดอุดรธานี ตรงนี้จังหวัดอุดรธานีใช่ไหมครับ ส่วนกลางนะครับส่วนกลางสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมเนี่ยก็จัดเจ้าหน้าที่ของส่วนกลางไป นะครับจัดเจ้าหน้าที่ของส่วนกลางไปก็คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือนายอำเภอส่งไปประจำยังจังหวัดต่างๆเห็นไหมครับจังหวัดอุดรธานีก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ก็จะมีนายอำเภอ นะครับประจำอำเภอต่างๆจังหวัดเชียงใหม่ล่ะ ก็ส่วนกลางก็ส่ง เจ้าหน้าที่ก็ส่งข้าราชการจากส่วนกลางไปสิก็ส่งผู้ว่าไปนะครับส่งนายอำเภอไปไอ้ผู้ว่าไม่ใช่ไอ้สิท่านผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอเนี่ยมาจากส่วนกลางนะครับส่งไปประจำยังภูมิภาคต่างๆนะครับส่งไปประจำยังจังหวัดต่างๆนะครับส่งไปยังเชียงใหม่ <coughs> ขออภัยนะครับยังป่วยอยู่เชียงใหม่ก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีนายอำเภอประจำอำเภอต่างๆใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับลักษณะการปกครองส่วนภูมิภาคใช้หลักการแบ่งแยกอำนาจแบ่งอำนาจนะครับแบ่งอำนาจวินิจฉัยสั่งการบางส่วนจากส่วนกลางไปแบ่งไปให้ใครแบ่ง อำนาจวินิจฉัยสั่งการบางส่วนไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแบ่งไปให้นายอำเภอช่วยในการตัดสินใจเวลาเกิดปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดอุดรธานีแทนที่จะรอส่วนกลางแทนที่จะรอนายกรัฐมนตรีแทนที่จะรอปลัดกระทรวงแทนที่จะรอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีวินิจฉัยสั่งการเลยว่าจะเอายังไงน้ำท่วมอ่ะ ใช้เครื่องสูบน้ำจากไหนหรือจะใช้วิธีการขุดคลองระบายน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ผู้ว่าสั่งเลยหรือไฟไหม้ป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ แทนที่จะมาขอรถดับเพลิงจากกรุงเทพมหานครก็ไม่ต้อง ก็ส่งเครื่องไม้เครื่องมือบางส่วนไปให้พร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมกับนายอำเภอมีอำนาจวินิจฉัยสั่งการในจังหวัดเชียงใหม่เลยในจังหวัดสุรินทร์ในจังหวัดศรีสะเกษในจังหวัดนนทบุรีในจังหวัดฉะเชิงเทรามันก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดมันก็จะมีนายอำเภอเห็นไหมครับต่อมาทีนี้ นะครับเขาบอกว่า ลืมบอกไปนะครับท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยมันไม่ใช่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันใช้ชื่อว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคก็จริงแต่ผู้ว่าและนายอำเภอไปเนี่ยเขาจะไปประจำยังจังหวัดต่างๆไปประจำยังจังหวัดอุดรธานีไปประจำยังจังหวัดหนองคายจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดเชียงใหม่จังหวัด อะไรก็แล้วแต่ทั่วประเทศเขาเรียกว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค ไม่ใช่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับส่วนภูมิภาคก็จริงแต่ เวลาเขาไปทำงานเขาไปประจำยังจังหวัดต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค มีจังหวัดแล้วก็มีอำเภอเห็นไหมครับจังหวัดมันก็มี76 77จังหวัดทั่วประเทศใช่ไหมครับส่วนอำเภอจังหวัดหนึ่งๆก็มีหลายอำเภอตรงนี้ท่านต้องไปแยกให้ออกนะครับอย่าสับสนอย่างงนะครับท่านเห็นคำว่าส่วน ท่านเห็นคำว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคท่านอย่าไปงงกับภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกแบบเนี้ย ภาคอีสานภาค เหนือภาคใต้ภาคกลางมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อันนี้มันเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค ส่งคือการส่งเจ้าหน้าที่จากราชการส่วนกลางไปประจำยังจังหวัดต่างๆ ส่งผู้ว่าไปส่งนายอำเภอไปประจำยังจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศนั่นแหละเขาเรียกว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค และก็ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนายอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยเขาเป็นข้าราชการส่วนภูมิภาค เขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นข้าราชการส่วนภูมิภาค ซึ่ง ส่วนกลางจัดส่งไป ซึ่งส่วนกลางจัดส่งไปโอเคนะครับ นี่คือหลักทฤษฎีเบื้องต้น ต่อมานะครับ ในจังหวัดหนึ่งๆมันก็มีหลายอำเภอ ใช่ไหมครับ มีหลายหมู่บ้าน มีหลายตำบล หลายชุมชน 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 หลายตอกซอกซอย ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเนี่ยเขาก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ มันมีหลายหมู่บ้าน มันมีหลายตำบลนี่จังหวัดหนึ่งมันไม่ใช่พื้นที่น้อยๆใช่ไหมครับ มันจึงเกิด <coughs> การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเกิดขึ้น เห็นไหมครับ การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเกิดขึ้น ส่วนท้องถิ่นมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีอบจเห็นไหมครับ มีเทศบาล มีอบต มีกทม มีเมืองพัทยา เห็นไหมครับ มันยิบย่อยลงไปอีก ส่วนท้องถิ่นอบจก็ดูแลแต่ละอบจเลยนะครับ พื้นที่ของการปกครองตัวเองเลยอบจอุดรธานีอบจหนองคายอบจนนทบุรีอบจปราจีนบุรีอบจเชียงใหม่ คุณก็ดูแลเฉพาะพื้นที่ของตัวเองเลย เห็นไหมครับ แบ่งเบาราชการส่วนภูมิภาคไปตั้งเยอะ เทศบาลล่ะ คุณก็ดูแลพื้นที่ของเขตปกครองของเทศบาลแต่ละเทศบาลเลย อบตก็เช่นกัน กทมก็เช่นกัน เมืองพัทยาก็เช่นกัน เห็นไหมครับ ซึ่งการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาใช้หลักการ กระจายอำนาจ ตามที่เราได้ติวกันไปแล้วนะครับ ส่วนกลางเขาจะกระจายอำนาจบางส่วน กระจายอำนาจบางส่วนให้แก่ราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยปกครองกันเองใช้อำนาจได้ ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้พรบอบจเราก็ติวกันไปแล้วนี่ว่าอบจมีอำนาจทำอะไรบ้าง เทศบาลเราก็ติวกันไปแล้วว่าเทศบาลมีหน้าที่มีอำนาจมีหน้าที่ทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ ขุดคลองระบายน้ำเก็บขยะ รักษาทางบกทางน้ำป้องกันบรรเทาสาธารณภัย สร้างตลาดท่าเทียบเรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับเนี่ยเขากระจายอำนาจบางส่วนนี่แหละอำนาจพวกนี้แหละอำนาจวินิจฉัยสั่งการบางส่วนให้กับเทศบาลอบตกทมเมืองพัทยาอบจตัดสินใจแก้ไขปัญหาเองเลยซึ่งอำนาจต่างๆ มันก็อยู่ในพรบอบจเราก็ได้ติวกันไปแล้วว่าอบจมีอำนาจทำอะไรได้บ้างเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครมีอำนาจและหน้าที่ทำอะไรได้บ้างเขาก็บัญญัติไว้แล้วอบตก็เช่นกันกทมเมืองพัทยาก็เช่นกันนี่แหละเขากระจายอำนาจตรงนี้แหละไปให้กับอบจเทศบาลอบตเมืองพัทยา วินิจฉัยสั่งการตัดสินใจได้เองเลยไม่ต้องไปรอราชการส่วนภูมิภาคไม่ต้องไปรอผู้ว่าไม่ต้องไปรอนายอำเภอไม่ต้องไปรอราชการส่วนกลางเห็นไหมครับเพราะเขากระจายอำนาจในการวินิจฉัยสั่งการในการตัดสินใจบางส่วนให้แล้วไม่ใช่ทำได้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ทำได้ทั้งหมด มีเฉพาะเรื่องที่เขากระจายอำนาจให้ซึ่งมันก็อยู่ในพรบอบจพรบเทศบาลพรบอบตกทมเมืองพัทยาซึ่งเราก็ได้ติวกันไปแล้วนะครับแต่ก็พรบกทมเนี่ยเราจะไม่ได้ติวพรบอบจพรบเทศบาลพรบอบตเนี่ยเราได้ติวกันไปหมดแล้วนะครับนี่ ก็คือหลักทฤษฎีนะครับการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยที่ มีการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ส่วนกลางใช้หลักการรวมอำนาจวินิจฉัยสั่งการทั้งหมดอยู่ที่กทมกรุงเทพมหานครนะครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาค ใช่ไหมครับเนื่องจากอำนาจวินิจฉัยสั่งการอยู่ที่กทมทั้งหมดบางครั้งมันก็จะไม่ทันการไม่ทันการไม่ทันเวลาเกิดไฟไหม้เกิดปัญหาภัยแล้งเกิดน้ำท่วมเนี่ย จะมารอให้กรุงเทพจะมารอให้ นายกรัฐมนตรีจะมารอให้ปลัดกระทรวงสั่งการเนี่ยมันไม่ทันการไฟไหม้พอดีน้ำท่วมหมดพอดีข้าวนะครับไม่ได้กินเขาก็เลยแบ่ง นะครับแบ่งอำนาจบางส่วนให้กับผู้ว่าให้กับนายอำเภอนะครับไปประจำยังจังหวัดต่างๆเห็นไหมครับต่อมาทีนี้นะครับพอประเทศพัฒนาขึ้นปัญหามันก็มีมากขึ้นจะรอให้ผู้ว่าจะรอให้นายอำเภอช่วยวินิจฉัยสั่งการช่วยตัดสินใจมันก็ไม่ทันการมันจึงเกิดการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเกิดขึ้น การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นใช้หลักการกระจายอำนาจวินิจฉัยสั่งการบางส่วน ซึ่งอำนาจอะไรที่เขากระจายให้มันก็อยู่ในพรบอบจพรบเทศบาลพรบอบตพรบกทมพรบเมืองพัทยานะครับเขาก็บัญญัติไว้แล้วนะครับ ก็จบในส่วนของหลัก นะครับหลักทฤษฎีการกระจายอำนาจการรวมอำนาจและการแบ่งอำนาจที่บอกว่ามีส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นก็จบนะครับทีนี้เราจะมาลงลึก ไปที่รายละเอียดของพรบฉบับนี้ทั้งฉบับแล้วนะครับไล่ ดูทีละตัวบทตัวบทเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับป่วยยังไม่หายดีนะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์นะครับของการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเลยนะครับเขาบอกว่ามาตรา 3/1 การบริหารราชการแผ่นดินตามพระราชบัญญัตินี้ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน นะครับเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐความมีประสิทธิภาพความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐการลดขั้นตอนการปฏิบัติงานการลดภารกิจและยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็นการกระจายภารกิจทรัพยากรให้แก่ท้องถิ่นการกระจายอำนาจการตัดสินใจการอำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชนทั้งนี้โดยมีผู้รับผิดชอบต่อผลงานเห็นไหมครับถ้าข้อสอบมันถามมันจะถามแบบนี้นะครับมันถามว่าข้อใดมิใช่วัตถุประสงค์ของการบริหารราชการแผ่นดิน ข้อใดมิใช่วัตถุประสงค์ของการบริหารราชการแผ่นดินมันก็จะเอาตัวเลือกอื่นๆที่ไม่อยู่ในมาตรา 3/1 มาปนในตัวเลือกมาปนในช้อยนะครับถ้าข้อสอบถามแบบนี้ถือว่าโหดนะครับท่านจะต้องท่องจำให้ได้ทั้งหมดนะครับต่อมาวรรค2เขาบอกว่าการจัดสรรงบประมาณ งบประมาณแผ่นดินนั่นแหละนะครับการบรรจุการแต่งตั้งบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติหน้าที่ต้องคำนึงถึงหลักการตามวรรคหนึ่งเห็นไหมครับการจัดสรรงบประมาณไปยังส่วนราชการใดๆการบรรจุข้าราชการการแต่งตั้งข้าราชการเนี่ยทำได้แต่คุณต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์ตามมาตรา 3/1 ก็คือต้องคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐความมีประสิทธิภาพความคุ้มค่าอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับต่อมา <coughs> เขาบอกว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการเนี่ยต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จำได้ไหมครับวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยเราได้ติวกันไปแล้วมันก็คือพรดนะครับพระราชกฤษฎีกาวิธีการ หลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีปี 2546 เราก็ได้ติวกันมาแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คำนึงถึงความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงานการมีส่วนร่วมของประชาชนการเปิดเผยข้อมูลการติดตามและการตรวจสอบการปฏิผลการปฏิบัติงานทั้งนี้ตามความเหมาะสมของแต่ละภารกิจนะครับวรรค3นี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรสำคัญที่สำคัญมาตรานี้เขาสอบมาชอบถามก็คือมาตรา 3/1 วรรค1แล้วก็วรรค2นะครับต่อมาการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน นะครับการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินมาตรา4เขาบอกว่าให้จัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินดังนี้นะครับ1ส่วนกลางเห็นไหมครับ ขออภัยนะครับ1ส่วนกลาง2ส่วนภูมิภาค3ส่วนท้องถิ่น ผมก็ได้เขียนไว้ให้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ผมได้พูดไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ต่อมามาตรา5นะครับการแบ่งส่วนราชการ ออกเป็นส่วนต่างๆตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ให้กำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณของงานของส่วนราชการนั้นๆไว้ด้วย วรรคต่อมาการบรรจุและแต่งตั้งบุคคลให้ดำรงตำแหน่งหน้าที่ราชการต่างๆให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับมาตรา5นี้ที่สำคัญก็คือ อยู่ในวรรคหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าการแบ่งส่วนราชการต่างๆเนี่ยการแบ่งราชการออกเป็นส่วนต่างๆตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ให้กำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของพวกข้าราชการต่างๆนะครับโดยคำนึงถึงคุณภาพและ ปริมาณของงานของส่วนราชการนั้นๆไว้ด้วยซึ่งการแบ่งส่วนราชการต่างๆของส่วนราชการเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ติวกันในลำดับต่อไปว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับตอนนี้ท่านจะยังงงๆอยู่ต่อมานะครับผู้รักษาการตามพรบฉบับนี้ข้อสอบก็อาจจะถามได้นะครับมาตรา6เขาบอกว่าให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ท่านสังเกตไหมครับตามพรบอื่นๆที่เราได้ติวกันไปพรบเทศบาลอบตอบจอะไรอย่างเงี้ยอบจเนี่ย จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ หรืองานสารบัญอย่างเงี้ยก็จะเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการนะครับตรงนี้ระวังไว้ด้วยส่วนพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินของไทยเนี่ย ผู้รักษาการก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับระวังไว้ด้วยต่อมาการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ อยู่ไหนเนาะการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางนะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางเราก็ได้พูดกันมาแล้วเห็นไหมครับตั้งแต่ตอนต้น ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระทรวงมีทบวงกรมซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักนายกรัฐมนตรีจะมีการแบ่งส่วนราชการภายในกระทรวงทบวงกรมอยู่นะครับถ้าท่านยัง จำได้ที่ผมเคยติวกันมาแล้วยกตัวอย่างเช่นเทศบาลมันก็จะมีแบ่งมันก็จะมีการแบ่งส่วนราชการภายในเทศบาลใช่ไหมครับแต่ละเทศบาลโอ้ลิ้นค่อนข้างพันนะครับเนี่ยที่เราได้ติวกันไปแล้วใช่ไหมครับเทศบาลมันแบ่งส่วนราชการยังไงนี่ไงครับสำนักปลัดใช่ไหมครับเราได้ติวกันไปแล้วมีอะไรมีกองคลัง ไหมครับ กองวิชาการและแผนงาน กองอะไรกองศึกษา เห็นไหมครับกองช่าง เห็นไหมครับกองอะไรอีก ก็สำนักปลัดกองคลังกองวิชาการและแผนงานกองศึกษากองช่าง กองสวัสดิการนะครับ และสังคม อะไรประมาณนี้เห็นไหมครับนี่คือการแบ่งส่วนราชการในเทศบาล การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางก็เหมือนกันเห็นไหมครับสำนักนายกกระทรวงทบวงกรมเขาก็จะมีการแบ่งส่วนราชการภายในต่างหากอีกนะครับซึ่งเราจะได้ติวกันในรายละเอียดนะครับ เราลองมาดูเลยนะครับเขาบอกว่าการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางเนี่ยก็จะ <coughs> ขออภัยนะครับก็จะมี สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับตะกี้ดื่มกาแฟมันก็จะมี เห็นไหมครับมันก็จะมีสำนักนายกรัฐมนตรีมีกระทรวงมีทบวงกรมเวลาท่านท่องจำไปสอบท่านท่องแบบนี้เลยนะครับข้อสอบถ้ามันจะถาม มันชอบถามว่าข้อใดมิใช่การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางมันก็จะเอาตัวเลือกอื่นๆที่ไม่ใช่สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมมาปนลิ้นพันเนี่ยมาปนในช้อยมาปนในตัวเลือกเวลาท่องอย่างนี้เลยนะครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง 1. สำนักนายก 2. กระทรวง 3. ทบวง 4 กรมนะครับตัวบทเขายังบอกอีกนะครับว่าสำนักนายกรัฐมนตรีนี้มีฐานะเป็น กระทรวงไม่ใช่ว่าฐานะยากจนหรือร่ำรวยนะพี่นะสำนักนายกเนี่ยตามอนุหนึ่งเนี่ยมีฐานะเป็นกระทรวงนะครับและส่วนราชการตามอนุ1 2 3 และ 4นี่มีฐานะเป็นนิติบุคคล นะครับ